9. เอกัญชลิกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเอกัญชลิกะเถระ พระเอกัญชลิกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า 108 พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระฉวีวรรณดั่งทองคำ มีนามว่าวิปัสสี ทรงเปรียบด้วยนายเกวียนผู้เลิศ เป็นผู้นรชนผู้ประเสริฐ ทรงเป็นผู้นำโดยวิเศษ กำลังเสด็จไประหว่างร้านตลาด 181 ทรงฝึกผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึก ผู้คงที่เป็นเจ้าลัทธิใหญ่ มีปัญญามาก ข้าพระองค์ได้เห็นแล้ว จึงเป็นผู้เลื่อมใส มีใจยินดีแล้ว ได้ประคองอัญชลี 182 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ประคองอัญชลีไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการประคองอัญชลี 183 คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทา 4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระเอกัญชริกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เอกัญชลิกะเถราประธานที่ 9 จบ